เอาละครับเราตามนั้นได้ครับเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ครับผมเนาะสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเนาะครับเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมายพามวลหมายมวลซืน เมื่อนี้ที่แม่ครู่เว้าสู่ฟังเด้อครับเด้อ สิมาจุดธูปอยู่หินศิลาแลงนะครับเนาะอยู่นา โบสถ์นะครับเนาะ นะครับเนาะ ก็ว่ารุ่นว่า ตัวเลขที่เพิ่นให้มา
ตัวนี้เห็นชัดเจนครับ FC
มื้อนี้สิมีตัวใดแน่เนาะครับเนาะ
2ย่าน 4ครับหัวแหลมๆนะครับ
นะครับเนาะ ฮ้อนพี่น้อง นะครับเนาะ คืออยู่ในสถานที่ เนาะ วัดปู่เททองครับผมเนาะ อากาศมื้อนี้แดดร้อนๆพี่น้องเอ้ย องค์ปู่สังกัจจายนะครับเนาะ กำลังเฮ็ดพี่น้อง
แก้วงามหลาย ติดกระเบื้องปูกระเบื้อง
เพิ่นกำลังเคลียร์สถานที่เนาะแม่ครูเนาะ
แมน
เพราะว่าเตรียมเอาบุญใหญ่วันที่7เนาะแม่ครู
สถาน เอาบุญใหญ่วันที่7ก็สิได้แห่อ้อมโบสถ์
ครับผม
แห่อ้อมโบสถ์
ไปดูปู่สังกัจจายหน่อยไหมคะ
ค่ะป้ามาเบิ่งอ้วนตั้งกระจายเฮาบ่
หน่อยสิคะเพราะว่า
ว่าหันยกเก่าที่บาคน
<laughs> 95 คนเนาะครับเนาะ
เข้าไม่ได้ออกไม่ได้
จะเป่าไปไกลได้ถือสีเลย
<laughs> โอ้
นอกจากออกข้างนี้แล้วบ่เฮา
ไปได้เลย
มาเนาะกำลัง
มาต้องมาทางนี้เพราะว่าสร้างกำลังทำงานอยู่ไปไกลบ่ได้ เพื่อสิพ่นสีเพื่อสิพ่นสีใส่เป็นตัวเลข
แม่แตงโมอย่าไปยืนพิงกำแพงนะ แล้วจากสีขาวไปได้นี่ก็ได้นะคุณ
ด้านนี้ก็ไปได้
ถ้าขออย่าไปพิงกำแพงว่ะ
กำลังลงสีเนาะครับเนาะ
เอามาตัว
หอระฆังครับหอระฆังเห็ด เรียบร้อยนะครับงาม
ไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง
ถ้าเขาไปส้มหอระฆังนะครับ
บันไดก็เฮ็ดใหม่เด้อค่ะขึ้นง่าย เป็นง่าย ว่าเป็นบันไดอิหยังก่อนแต่สมัยก่อน
แต่ว่าเพิ่นมากินเพิ่นถึงว่ามากินแถวตรง
อันนี้ก็มีหินศิลาแลงคือกันครับ
สมัยเก่าเพิ่นเอิ้นบันไดมาครับนี่ครับบันไดมาครับ
แต่ว่าเพิ่น
อันนี้เพิ่นเฮ็ดใหม่แล้วค่ะนี่
ขึ้นไม่
ครับผม
กินได้ง่ายค่ะ
ไม่แล้วใส่งานรอบนอกนะครับเนาะ
ขึ้นง่ายครับ
กินง่ายเวลาเพิ่นไป ตีละครั้งข้างองค์
งามหลายเนาะมาแห้งเนาะ
ครับผม
เปลี่ยนใหม่เพิ่น
งามครับงามครับ
เหลือแดนิดหน่อยเนี่ยคัดเหลือคัดคัดคัดเลย
งามบ่พอไหว
งามแท้ๆเลย
โอ้ยิ้มแล้วรวยว่างามคักครับงามครับ
งามคักงามแต่
อย่างสวยงามเลยค่ะ
งามแต่งามว่า
เบิ่งไว้นำกันนะครับเด้อนี่คือเป็น
สวรรค์
ปัจจัยเนาะครับปัจจัยที่
สวรรค์น้อยๆสวรรค์บนดินค่ะ
ทาง FC ได้ส่ง
แม่นบ่เปลี่ยนแปลงไปหลายเลยเปลี่ยนแปลงไปหลายเลย
ปัจจัยมาทางแม่ครู่นะครับเนาะทางครูสาครูที่ปะขาวเฮาครับจะได้มาเฮ็ดภาษาตัวนี้เนาะพอไว้เนาะ
ใช่แล้วล่ะค่ะได้นิดหน่อย
ครับ เป็นการร่วมบุญของ FC ก็สำเร็จลุล่วงไปได้ดีอย่างหนึ่งอะเนาะ
ครับครับผมก็นี่แหละครับมีหอระฆังกับปู่พญานาคนะครับเนาะครับ
ครับผมก็เบิ่งบรรยากาศไปกันนะครับเด้อ
ก็เหลือปูสัง
ทั้งกระจายกำลังสร้าง
เบิ่งไปเบิ่งนะครับ
กระจายครับแล้วก็ยังเหลืออีกคือ
พญานาคน้อยดีกว่า
พยักน้อยนะ
ครับ
มีเรียก
ปูกระเบื้องครับ ตามขั้นตอนนะครับเนาะ
ยางมาเห็นเขี้ยอีหยังเนี่ย
อักขระยันต์หรือเปล่ามาให้
เออมันหยังเนาะอันนี้เนาะมันของดี
ยังล่ะ
อืม
มาแต่ไสเนาะบ่าง
โอ้คือเกิด
เออ
สร้างเสยมาตัดที่ว่าถิ่มไว้เฮ็ดหยังหรอบาดนี่เนาะ
เออสร้างเสือเพชรหยังอีก
สร้างเสย
เออ
เนาะ
นั่งเสยทั้งคุณ
เออ
สร้างเสย
เออเพิ่นเห็นเขี้ย
หอระฆังนะครับเนาะ
เออคือมาเป็นเขี้ยงาม
ดิ่งสร้างเรียบร้อยแล้ว
โอ
แท้
อืม
ดิ่ง
ดอก
้คือแปลก
ทาง FC ครับ
เออ
ส่งเงินมา ปัจจัยมาร่วมใจมากครับแม่ครู่ก็ได้มาติดกระดิ่งให้แล้วครับกระดิ่ง
<laughs>
ต่างเพิ่นก็มีความสุขเด้ครับเฮ็ดไปนำมีความสุขไปนำ
เรียบร้อยครับกระดิ่ง
อืม
หัวอยู่อากอากอยู่หัวที่เราก็ได้หลายเด้ครับ
เออ
ใครล่ะใครล่ะยังไง
สร้างไปแล้ว
เออเออ
ตอนนี้เนาะค่ะเนาะค่ะ
อ้าวสร้างเสยสวัสดีครับ
สร้างสวย
ครับครูหาดูครับสร้างเสยครับผม
ท่านเสยก็นั่งตากแดดอยู่ด้านบนค่ะ
เราก็อยู่เฉยๆดิ
เออ
ท่านองค์ปู่เราไปเฮ็ดหอระฆังก็คือสร้างเสยค่ะพี่น้องสี่
สร้างเสยครับสร้างเสยนี่ก็ดังกันครับครูเอ้ยหาดูครับ
แต่ว่า เราตากแดดเราก็เสยคือเก่า
ครับเสย
มันแดดไปแล้วก็เสยมันบ่
เออเพราะว่าเสยเพราะว่าเสย
ตัวหน้ามึงก็เป็นรูปกำลังสิเป็นรูปเป็นร่างนะ
สร้างเสยครับ
เออ
ค่ะสวยค่ะสวยค่ะ
อืม
เหลี่ยมตาไรเนาะ
นี่คือภาพเต็มๆนะคะพี่น้อง FC เฮา
กำลัง สิสำเร็จนะครับ
ค่ะ อันมอง
รอ
เอาลงอยู่ที่ไหน
ฐานเพิ่นนี่สิเป็นกีบดอกบัวเด้อค่ะ
อันนี้ก็ค่ะแม่ครู
อันฐานเพิ่นนะคะสิเป็นกีบบัวค่ะเพราะว่าอันนี้เพิ่นก็ อันบ่ทันแล้วเนาะอันนี้เพิ่นเฮ็ดเป็นรูปเป็นร่างมากนะ
โอ้ทัน องค์ปู่สังกระจาย
ค่ะฐาน ค่ะฐานเป็นดอกบัวค่ะ
อ
ดอืกบัวล้อมรอบ
ม
ค่ะแม่ครูบ่ฮู้จักว่าเพิ่นสิเอาลายกนกสิเอาลายหยังปู่เลยบอกว่าลายดอกบัวเป็นดอกบัวเป็นฐานดอกบัว
อ๋อ เอาดอกบัว
โอ
ค่ะ
้
เอา
ฐานดอกบัวอ้อมสิครับโอ
ค่ะฐานดอกบัว้ว่าแม่สิเอาเป็นลายกนกบอกคือลายหลายลายอย่างงาม ผู้ใดคัดสรรมาเมื่อผู้ตอบว่า
ฐานดอกบัว
อันฐานดอกบัว
ฐานดอกบัวงามครับงาม
ค่ะมันเป็น
อืม
ครับ
สัญลักษณ์ของเพิ่นค่ะ
ครับผม
บางทีเขาก็บ่รู้เนาะเกิดใหม่ใหญ่รุ่นเนาะ เพิ่นก็ต้องได้บอกได้ละครูก็ได้
เพราะว่าเป็นฐานธรรมดามันก็จะงามคือฐานดอกบัวนะครับ
อืม
อืม โอ้องค์ใหญ่เลยค่ะองค์ใหญ่เลยนะคะ
อย่างใหญ่เลยว่ามันน้อยๆนี่
อืม
นี่ละก็เสียวเหรียญนี่นะ
ความสูงนี่จักเม็ดนี่แม่ครู่ขององค์
ความสูงเท่าไรผู้เนี่ยต้องถามตา
ทางเสยความสูงจักเม็ดครับ
รวมสูงพระธรรมก็6 เมตรครับ
บ่ต่ำกว่า6
โอ
เมตร้ ครับ
เพราะว่า
ขององค์ปู่สังกระจายนะครับ
ตัวแรกเลยขยายไปขึ้นอีกนะ
ครับผมครับผม
อืม
หน้าขาก็ขยายออก
ครับ
อืม
หน้าขาเนี่ยก็สิประมาณ3 เมตร 50
ครับผม
อืม
ถาม3 เมตร 50
ฐาน3 เมตร 50ครับ
นี่นะเพราะว่าเพิ่นกำลังก่อสร้างเนาะเพิ่นกำลังสร้างผู้ว่าจุ่มเสียนเขาเห็นว่า95คน
ครับผม
อืมครับ
นั่น95ยี่หลี
ครับ
หัวนี้จะสิเป็นหยังหมูบาดผู้ตาเมื่อนี้ผู้บอกมาเบิ่งเสียนพญานาคว่าสิมีจักเสียน
ครับผม
อืม
เราว่าเนาะ
ไปดูหน่อยสิเสียน
อ่า
ว่าจะมีกี่เสียน
โอ้ เพิ่นกำลังเจรไนอยู่ <laughs> สำหรับเสียนปู
เบิ่งไกลก็ได้ อยู่พ่นสี
ค่ะ
เดี๋ยวสีแดงหมดตัว
เดี๋ยวสีแดงเออ
นี่ละ สร้างกระลิงแล้วว่ะ
ประตูโค้งบวชประตูโค้งบวชนี่ประตูซุ้มบวชนี่เฮ็ดใส่ตั้งหากบ่แม่ครู่
แบบนี้ อันนี้ก็
ความองค์ปู่พญานาคกันนะครับ
นี่ละกะเฮ็ดจังอันเพิ่นกะเฮ็ดใหม่อันล่ะเนี่ย
โอ้เฮ็ดใหม่เล่นมาครับนี่บูรณะใหม่เนาะ
อ่า จ้า
ครับไว้ช่วยประตูซุ้มบวชนะครับเนาะ
นี่ละ แต่เพิ่นกำลังพ่นสีให้
ครับเป็นกำลังคนปีเฮ็ดหยังบูรณะใหม่ครับ
แล้วก็บัดนี้ พญานาคสี่องค์พญานาคน้อยข้างในว่าท่านเฮ็ด
อยู่หน้าโบสถ์
ให้มันเสร็จเรียบร้อย
ครับผม
บ่ครับ
ข้างนอกก่อนรอบนี้ก่อนจ้ะ
ครับ
สิไปเฮ็ดใหม่บ่โดนดอกพญานาคน้อย
ครับผม
พญานาคน้อยบ่มีหลายเสียนดอก
อืม
ก็อาจสิเป็นเสียนเดียว
ครับ
ค่ะ
พญานาคน้อย
ก็เป็น
นั่นล่ะ
บริเวณรอบๆที่แม่ครู่คนผ้าเฮ็ดผ้าสร้างนะครับเนาะ
เดี๋ยวเบิ่งซองเอาเด้อ FC
ที่ทาง FC ครับ ฝากปัจจัยมานะครับเนาะ แม่ที่แม่ครู่คนก็ได้พามาเฮ็ดมาสร้างนะครับเนาะเป็นสะพานบุญให้เฮา
ไป ทางเดินว่า เอาเดิน
เดี๋ยวไปดู
ฝาก
ตามเคลื่อนบาท
เลขทูป
อนุโมทนาบุญ
เนี่ยไปเดิน
นำ
ไปดูเลขทูป
ไปตามเคลื่อน
FC ทุกๆคนนะครับเด้อ
มาเบิ่งเด้อบาทนี่มาเบิ่งนำกันว่า
เออนะครับเรื่องความคืบหน้าของการ
748
อะไรอะไรเจ๊ออกแล้วเหรออ่ะ
ครับ 748ตรงกับเลขรถพอดีตรงกับเลขรถขนาดขาวพอดี
748 748พอดีครับเด้อตรงกับเลขขาวพอดี
ครับผม
เลขทูปบ่เสียเอก
เลข
เลขทูบ748ครับ
โอ
ค่ะ
้
เด็กถูกนะครับเนาะ
เลขทูป ค่ะเลขทูป 748 แล้วค่ะเด้อค่ะ FC ทางบ้าน
เลขทูปเสียเอกก็ได้ บอกมาแล้วนะครับเด้อไปเบิ่งมาแล้ว
แตงโมที่ห้ารวย
748ครับ 748ครับ748นี่ก็เป็นเลขรถคันขาวปู
แตงโมห้ารวย
ครับขั้นที่ขี่มามื้อนี้ครับ
แม่นบ่เสียเอก โอ้คันอีซูนะครับเนาะคันออกมาใหม่นะครับคันที่ เสียจวนเพิ่นถวายเนาะ
ใช่ครับ
ครับผม
ออกเต็มๆเลยผม
เสียเอกฝันไปครับงวดนี้
นะครับเนาะแล้วก็เบิ่ง
ไอ้ฝันเกี่ยวกับรถครับ
โอ้เกี่ยวกับรถคันใดครับ
เบิ่งบรรยากาศ
ขั้นที่ขับมานี่ครับ25ครับผม
ไอ้คันที่เสียเอกขับมาบอกคันของแม่ครู่ครับ
ครับ ขั้นที่ขับมาครับผมไอ้แล้วก็ได้โชคได้หมาน้ำขั้นนี้
โอ้ คันที่ว่าหาเก้านั่นบ่ครับ
แม่นครับ 95
โอ้เก้าหาเนาะ
เออ
ครับผม
ทะเบียนรถกับ2259 เนาะครับเนาะ
แม่นครับ 259
มันเหลือ 22กับอิหยังเสียเอกยังไม่เหลือ
ครับ 25ครับผม
กับ2กับ25เนาะ
ครับผม
เสีย
กับ29มีเท่านี้แหละครับไม่เป็นไร
กับเสียเอกก็รักมักไม่เหลือแล้วครับเด้อ
นี่ที่เดียวอีกแล้ว
วนวนเวียนแต่อยู่ป้ายทะเบียนรถนี่พี่น้องเออ
เพื่อนเลยนะครับ ครับ
วันนี้จับไปได้ครับพี่น้อง
โอ้ ครับผม
บอกว่าจับไว้ครับ
อืม
จับไว้นะเสียเอกครับ
แต่ เสียเอกได้ไปจับมาแล้วครับสอง
เพราะว่าปูทวงได้ว่าเสียเอกสิได้รางวัลใหญ่ได้ครับ
อ่า
จะได้อีกแล้ว
ครับสิได้รางวัลใหญ่นะครับพยายาม
<laughs>
ติดตามเสียเอกเพิ่น
ครับผม
ครับ
นี่ครับเมืองเด็กถูกกันครับพี่น้องที่
ไปเบิ่งเลขถูกนำกันนะครับเนาะ
ตรงกับเลขท่านเช้าที่เสียจวนมาถวาย
โอ้
ใกล้จะหักแล้วเด้อเฝ้ามาแค่บอกเด้อผู้ใดบ่ทันได้
จะหักก่อนมาท่านเยี่ยมเข้ามาเลย
748นะครับเนาะ
เออวันนี้วันที่5ด้วยค่ะวันที่5
โอ้ย
748
วันที่5 พฤศจิกายนครับผม
8 คือ
คือหยัง
748นะครับเด้อ
เพื่อนข้างล่างคือจ่างแค่ว่ามัน740ถูก
อืม
ก็เป็นปู่ให้เป็นปริศนาไงพ่อไหว
เป็นปริศนาเดียบาทนี่
ต้องพิจารณาดูเอานะพ่อไหวนะ
พิจารณานะครับ ว่าแต่ว่าบังไว้อธิบังไว้กันนะครับ748ครับเนาะ
กำลังสิหายเนาะ
นั่นแหละ
เออเป็นกำลังสิเลียนหายไปก็เป็น
พิจารณาดู
แมน
จังซั่น
นะคะ
เออบัดเป็ดแปดไปนี่ก็ต้องสิหายเลยบัดนี้
แม่นแล้วครับ
กำลังจะจางไปเรื่อยๆ
ทุกหลายเด้ ทุกบ่
แต่ว่าเก็บไว้ก็ได้ครับลอตเตอรี่ 748ครับ FC ครับ
748หรือ 740นะคะท่านผู้ชม อ้าว
748นะครับเด้อที่เลขแม่ครูเพิ่น
เจ๊ เข้าไปนะ
ไปรุ่นรถคันขาวน้ำเจียลูกไม่
ขอโชคขอลาภนำหินศิลาเนาะครับเนาะ
ครับผม
ที่อยู่หลังโบสถ์เนาะนะครับ
เทียนและดอกไม้
เอากระดาษจดไว้นะครับเด้อมันสีหลงสีเริ่ม
แคปหน้าจอไว้ FC
ครับ
เพื่อ
ครับ
ผมเนาะ
ฮอดมือมามันสีบ่ได้
สาธุ
748ครับ748นี่ขึ้นมาตรงกับเลขปูเขาเลยครับเด้อรถปูเขา
ตรงกับเลขรถปูเลยเนี่ยครับ FC ครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับเด้อ
ฉลากกินแบ่ง
4884
มองนี่ก็คือ
รถที่เสียจวนเอามาให้
แมนคันที่เสียจวนมาให้นะครับ
หิน
ครับผม
แมน มาขาวเนาะ
หินศิลาแลงนะครับเนาะที่เคยให้โชค
มาขาวมาสีหมอก
ครับผม
นอเสา
โอ้คนว่า748 740ค่าว่าสั่นครับ ต้นหลายครับเนาะ
เอาเนาะครับเนาะ
อาศัยไม่มีสุขหนอหนอ
ครับผมเนาะ จะตรงกับ
วอนท่านเทวา
ทะเบียนรถนะครับเนาะ
ขอวอนท่านเทวาทุกเหล่าลูกมาขอเพิ่งเจ้ามาวอนไหว
แม่ครู่ที่เพิ่น มาเนาะครับเอามาเบิ่งมื้อนี้เป็นอีหยังไอ้เสียเอก
เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะ เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกที
<laughs>
จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีขอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักไว้อย่างด
ใส่ค่ารวยนะครับเนาะครับ
ี ต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยส่ง
ช่องยิ้มรวยครับผม เสิร์ชกับบุญเนาะครับเนาะขอโศกขอลาภเนาะพี่น้อง
จุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกขโมยอยู่ดี
คลิปนี้บ่ได้ฮอดงานจริงนะครับเด้อจนฮอดมื้อจริงที่เป็นจังไดพี่น้องเนาะ
ถ้าไม่ช่วยลูกขโมยอยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวอนไทยบารมีเจ้าปู่
มื้อนี้คือ มาแต่ง
ขอวอนไทยบารมีเจ้าปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงโหสิพาสร้างวัด
สถานที่นะครับเนาะ ขั้น งานจริงรอ ติดตามไปนำกันเด้อครับเด้อ
นั้นให้เสริมทรงบารมีสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลงน้อมต่อพระองค์ลงน้อม เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะ เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกที จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดี จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดี ขอพึ่งบารมีพอให้ได้หายใจ
คือบรรยากาศนำกันเด้อพี่น้องเด้อเอา
ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักไว้อย่างด
รอเบิ่งเมื่องานเมื่อีแท้ๆนะครับเนาะ
ต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครอง
เมื่อแห่ กฐินเฮาเนาะครับเนาะ
จุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกท
ที่ เด็ดซ้ำใดพี่น้อง นะครับเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้นะครับเด้อสวัสดีคร
ี ถ้าไม่ช่วยลูกคงัไม่อยู่ดี
บ